บอกเบอกบอกบอกว่าหักสิมาได้เนี่ยใส่คุนธรรมดาติ่วันนี้อย่ามันไก่หัวโอ้โหมอนี่มีจักทางก็บบุบอกครับมอนี่ฮะบ้าแงมาเลย สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีบาซุกุสุสคนนะพี่น้องนี่ก็มาพบกับบาซุกจะส่องมาเล่าข้นดีๆพี่น,อน้องในการเท่าลยมาล่องไม่ไม่เนาะไม่ทีว่าติดข้อเสียนะพี่น้องมาเปืนกันมาเสียงมันจะเป็นใจใดแต่คอนเทนต์มันอยู่ก็ตามคลิปนพนะี่น้องบาซุกิมาเล่นกับหมูหมูเขามาซุกหมูในหมู่บ้านตัวเองเนาะแต่ยังหน่อยพีนนะ่นาะหมูที่ใหญ่ามานนำกันนี่แหละเขาจะไปอยู่ไทยพี่น้องดีเขาจะไปเหตุใดอยู่ไทยหลายปีลเนาะ มาวันนี้โควิดพี่น้องเขาเจ้ากระมาแต่กระมากักโตอยู่หน้าต่อเนาะก็คือพระเจา make, ้ากะมาจะท้ายนะเขาเจ้ากักโตอยู่ศูนย์เนาะกักโตอยู่ศูนย์ประมาณเกือบเดือนผุดนล้วกำพราเขาจ้ากระป่อยมาบ้านเนาะเพราะว่ามันไม่มีเสือไม่มีอยังแบบว่าปลอดภัยแล้วว่าศักร์ถาแต่กรมากักโตอยู่หน้าต่อเนาะเพื่อความปลอดภัยอ่ะก็ะชิมาดินดินน้ามูมาบาดตัวเนาะสบายดีเด้อ ไะพี่น้องแล้วก็หน้าของอ่ามูวาซุกขันคือ้อมูวาซุกซื้อเดี๋ยวซื้อบอกซือ้อเนาะซื้อจอย,ยกับซื้อน้อยเนาะเป็นไอหน่หนองกันไะยางมาทางนี้พี่น้องนี่หน้าเขาจะอยู่นี่คางกับคางคางกับหน้าปีใหม่หน้าปีใหม่อยู่บ่องนี่แต่ก็หน้าอันนั้มูเขาวาซุกก็อยู่นี่นเนาะอ,อ่ามูในหมู่บ้านเดี๋ยวมาเบิ่งกันอเอฟซีเนาะจะบ่เคยเห็นจนีเคลือหน้าตาเป็นยังไงไปพี่น้องมายางตามมาเลย จะใช่ไหเห็นอันนี้เนาะแล้วก็มื่อนั้นว่าซุปเลา้าเบสใบเลยเนาะกระลังหยักกระนาเอวมันกระลังสิใส่มาแล้วก็ประมาณมือออื่นมือมอื่นนี่แหละเนาะพี่น้องสิได้ไปใส่จะมันจะเลื่อนนะบอ๊ะเจียวเจียวอยู่เข้าใจว่าห้ามเข่าใกล้เขาใจว่บบาแต่ว่ามันโมเป็นยังเลยพี่น,น,น้องเป็นธรรมดาย่อย ไงฮะจอยไปสายฮะแข่งอะไงพ่มบอเห็ดนังอยู่ฮะถือว่ากินข้อเพศนะนี่เด้อถือว่าจะฝากพี่น้องเทียงอันนี้เนาะคือหมู่เป็นหมู่เขากระบ้าซุกพอดีสามคนเด้อคือเอื่อยมาจอย มักจ่อยเองหรือบักน้อยเนาะพี่สามคนอาซูขันเทียนดุนเดียวก็เอื่อยบักจ้อยเนาะแล้วก็ดุนน้องดุนยังก็เออมาดินน้ำกันเบิดสร็จอีกกันเบิดะได้เป็นหมู่กันเบิดุนเอื่อยเอื่อยบักจ้อยก็เป็นหมู่อาซูเองเนาะเหียนพร้อมกันแต่ว่าพวกนี้เียนน้ำหลังทิ้งถอยไปใส่ฮะ เออน่าผิดตีบอกจอยนะบอกน้อยไป่ใชก่ออ้อมอ้อมจอยจอยขี่แหยักมือแรกแข่งเซบอลอ้อมไม่ใช่วะเนาะนี่แจยงว่าจอยแล้วมันจะดินอ่ากับอะานะที่ว่าเข้ามากผอมกันนี่มันเถะนะคืออายของปีใหม่มากผอมกันนะครับ กัาโตยางให้มงเดียวกันนะไปใส่ไปได้ออกวาหลินเฮิงเนี่ยเว้ยจำนวนอยู่แล้วอย่างนี้เนาะโอ้ยงานเี่ยีทำมันน้อกับคอบเตอร์นี่ไหนเย ยิ้มนี่พี่น้องออกกล่องข้าวนาที่นี่ซุกมาดินน้ำหมูเนาะพี่น้องนี่กะกะมูว่าซุกเองนี่ง่าบมหมดอฮ้ยไหลลูกไหลมียมาเด้วยเนาะเฮ้ยนั่งเดินเดคล้องอีกแล้วบรทธานจะเอาใช้พกิ้วฮะก็ดินก็กินตามสมน้ำได้นี่ ฮัมมันต้วิทยาาัมมันตเฮ้ยันตบเอิ้นกูจังไหนวะบ่ระบาวะเอ้นจไดงีเอหันตี้ขู้เอ้นเหี้้เถื่อนจสิเอิ้นาจังไหน ไปไปดินเนาะดินเนาะไปตีเขียนสีไายอยู่นี่วอดีอะไรสีจังไหนเอาสีเจียอยู่นี่เนาะมังเอี้บเบอเดยนี่เอาก็ย่างไปดินนะมันแด่๋ยกรย่างผมกันก็ได้อ๋อเจียเจียยงานโอ้ยเนอยเราเปิดดปลาหรวอเวทกบนี่เบอรวสองโอ้เราขาดอันนีเลยอะไรขาดอันนี้เดี๋ยวขึ้นเราง่าเดี๋ยว กเานคือกะบอกกระแลกน,น้อนอ่อนค่ะกะดิไม่เอียงนี่ยใ่แพรบา,บาตบ่ตาเกาะนี่พี่น้องเบ็ดลเบ็ดข่อยที่ข่อยเล้าบางเว้นนี่ความงามมันต่างกันนะคนเสียงกับคนบุเสีย,หหยด,ยดได้ไปใส่หรือเ่าจไ่สิหาใส่ได้มันเลือได้หมนถ้ามันเือดมเรื อื้อนะขอเี๋ยไปใส่จะไปใส่เจ้าไม่กจอยเป็นือเื้อได้แถวนี้ต่ปีนะือยังก็ขอ้อง่ห้่เดาเอาอะกดีมือเดยวงานมองอต่อตีไปาหมกออมไปหมกออมหมกจอยหมขี้แหงมันจะโรกมันสื่ออย่างเลย มึเพราะว่ามึงรักเมื่อบานเนี่ยมันแหละเขามาดินน้ำดิเทียงกับผมสิไม่ใส่ห่ะไปดินเทียงปะ จะยังไม่ท่านเหียนไใส่เนี่ยป่ะไม่ไม่ไม่คือยังก่อนเลยเออไปยังเอางานกูยังกูมาได้ติดโควิดได้เดี๋ยวนี้ยังนมึงจะอาหี้ยงูเอ้มันเป็นโลอันนี้นเนาะมันเป็นตุ่ม ไม่ได้ปกติหรือใช่ไหมเียเทียนคอยตีก,กัสงกรกแกกกแเออมือก้องแล้วนี่ไทยทับ้นแสงมันจอบเบอ่์แรมูมาดินกันแรน,นี้มูเขาวอามึงแรนนี้เ่ะบอนะว่ามึงแร่น,นี้ดีแร่นแกนตัวออาจอยดี อย่างนี้แเอื่อแล่นขาเมื่อว่าเอื่อบับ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 เลยใ้ยสิแร้สิาาขอเมื่อผ่าไปห้ต่อตอันทีหมุนเขาก็ไปนี้จอยกลัวว่าบักนน่มันมัน่อยากเพาะกันบ่นี่เคยแน่นเถอะ แ่นป๊บอยู่เนาะนี่ไอ้เรื่อ you ง know? แ,นแ,นแนดนพบดีขางกอไผ่เขา,เขาะะขขอเขาะอเ,ออาเพราะว่าซูขอกอไผ่ครับเจอยิ่งข่าวก็ยังเพลินี่วะทิ<ป><อ>้งถอยไปใช้นะก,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 กับทิ้งถอยนะโอ้เคยใหม่ดูขนาดเด้อเคยใหม่ หนวกวัดคือวัดคือมึงหนวกนานคือนานย่ายคือนกแต่ว่าอันนี้เห็นคือบอกโถยเบิดเนาะตากระป๋ากระดังนะว่าเนี่ยซูมมี่อะไรกินมาตัวไหมจัดการไหมจิ๋วลงมาดินผิดดีกูเบียหนวกติดโควิดนะมึงถามว่าโล่ถ้าห่าน้อยนอนปกติ คอบเตอร์บักคอปเตอร์ก็เดี๋ยวออกมาดินผิดแล้วเไม่ตักจออกมาดินน้ำพผยเนาะเตะกี้งาิ่งยังจ่อยบอกน้อยมาดินเรารอก็เดี๋ยวเารก็ดยได้เดี๋ยวรูปยูทูบนี่วัวอยากได้แรบได้จ่อยนีฮะไห้เอาแบบ มาบ่มีก็ได้อยู่นะมีอยนะตัวเอพไปสายเอาเทียงใครอยู่ฮะเราใหญ่ไหมวะ <c oughs> กเ,เป็นหลักชิงไข่พอตาปืนโตเป็นหลักชิงไข่พอตาปืนโตเฮ้ยท <c oughs> <c oughs> ี่นกมันกินมันกันมาแล้วแบบนี้มัเห็นไหมี่ มาาอมาตีมากินด้วกัน <c oughs> อุายยังวะ<า>แต่ข้าวจะกินมาดินเที่ยงอยู่นี่เนาะ ตอนข้าวแววเพิงานใหลูกค้าก็ดีเอาเพิงงานแล้วก็มานางม่น่งไม่เห็ดกินหนึ่งเฟิงบัวซุกหมอหนึ่งหัวจริงจิ้วว่าจิ้ ยังเอั่นทีเมื่อราลข้ามาหยิเนาะถ้าเดี๋ยวว่าเพื่อนมีต่คนเาว่าไปนะก่นี้มันาะเงียบได้ขันมอันี้มันจะเงียบเลยเที่ยวเที่ยวว่าเอาความนลงกินแสนจสิบดลเนาะ ผมไปองดริงดน่ออยู two. Three. Three. Two ่ไม่จตัวนี้มีตะคนหมักใกแล้วพี่น้อง ไก่ qualquer, qualquer, มาไก่มากปนีจะกูนะต่างหมูนะสาวก็มากคือันว่ามาไก่ทำหีือเาทำไก่จ้าอย่าน้นสถ้าตะกิเห็นไก่แปเตีกลาง้านนะไก่โจนจะยังเาโจมตี okay. <được S 1> มหื่อหนักนะคะเนี่ยเอามาติดเกมเนาะม่วงเนาะเหนื่อยได้เมื่อยก็บอกมันบิดมันอาจะหึงเนาะว่าเพราะตัวโปรตีนดอกว่าแขนค้นติดมากเออแค่ไหนก็่้ว่าติดแล้วก็หายถนัดไปบาทเนี่ย เจ้เหมือกบกัตเดือนกันกันหนึ่งเออข้าหาซาข้าไหนยังกินวะเรลาฮะทั้งนนนเป็นจังไงครับยีรำหอดนมฆ่าสมฆ่าเหล่อมไขกินนำค่านาซิ่งไข่ไวทนาดฮะออกมาไวทนาดฮะแต่ว่าเจ้าตายเองร้ายเหมือคือกินนำซิ่งนำ่ารำหอตัวมันห่าหกินให้ร้ายเถือน ข้าหัตชายจริงๆเนาะกูแบบข้าหัยาเห็นยังไมแตูหแมเนาะเชามือเช่ามือไอ้พวกรงปอดนอยังกต้อหัชายจัเลยวันววนีโดกายว่ตายเลยวัววัก็คนปอดพวกนั้นเนาะคนปกติเนี่ยบางทีเสียตายเอง มันก็บ่แฮงเนาะเป็นแล้วจะตายมันบ่แม่นเฮาันบ่เป็นนอกมันติดปว่าเฮาตมาูก็ูแงคนบมนหายแงว่ามันมาติดผู้เฒ่าอหยังันเอนผู้เฒ่าเาก็บ่แข็งแงือเฮาเนาะนกา็ันกินนํากันอยบ่อยู่เนาะหัวนี่นี่ก็หมูนี่ก็หมูนี่กหมูวยนี่กหมูอีกค แสดงว่ากูเถาเนจักคือกรกูยังหมดจักสาวปบากูาปีนะฮะแต่ว่าก <My S 1> ูเหียนไหวเนาะเดะแต่ว่าตอนเฮียนติ๋งเเฮียนโอเขาหียนเก่งขนาดนไ่เอหนเก่อหนืน่สียเสงไหมานมงกูไหตอนนี้เาวบาะนกูอันนี้ใจไหมมันสิได้ยินเชียงซื้อ เจ้าปอหาเนาะอีนกนกจบแต่ปอหาเนาะเหียนเหียนแต่ปอหนึ่งปอสองปอสามหานเจ้าปอหาเจ้าปอหากูกะมึงบวกกันเมึงกไปมอนึงเมื่อกันต่อไปเมได้ไปเนาะตอนในขาดีไทยก็เขียนเนยแบบ ทุกเนืาอน้องกเลกินเนาะท่ากันออกเทียนเป็นไข่แลีเลียนด้วยค่ะเดีได้มาตีนปวดก่อนเนาะหนนเท่านี่มีกูมงอีแต่เนาะหย่างรวยเนาะในการมีม่วันเชาเอาไปตีมนทเมนทไป ยันยเมอบ้านวบ้านหาว้เปอ้าอยู่ว่ได้เงินพันหนึ่งองพนไปหนี่หาดยซื้ออมยิ้มกินน้ำกันอมแน่ว่าอมต่อจะกินแต่นีแต่ได้แต่มีเงินต่อกินตกยี่้อนี้มีเงินเนาะได้กินอ่าขายเขากระโม่มาตัวใหญ่นก็แม่นแต่ว่านอหนุกเนาะไรบว

ได้ออกเมื่อไหร่ช่วงนี้แค่ <c oughs> ตาฟอกมันกิน,ดนได้ได้เลยอะไระไอ้เ่นคือของมันกินเกิดอะจรขึ้ แบบกว่าวนยรุ่นมาอยู่บานพมวไมีหมู่ะม่กบ่มีหมู่อะไรม่ตองิงหมย่นเฮ้องมพี่ไผหมูในบานนะมึงมีไครสักมหันากูเป็นบาเ่ยเอาเงียเงขึจะได้เพ่งิใหญ่ดูเอาคืออยากอายิ่งกอายโว้โกติดได้เนี่ยันนี้ได้าด กไไ็บปเบากันเน่นะจะข้าวดูืิวข่าจะข้าวดูือิเน,นาะนวนเฮ้ยแบบอิตุ่นนมนะอ้าเลอรุอะรุบักหวานขนหวานอ่ะขนนาา้าวเหน,นืนี่ลาวรืบ่ะนวนไม่กินน้ำกัน

อาจจะมืดกันเสียวเวปนะจะหัวตัว้ก็บมวนนะม้วนเน่ยแต่ว่าข้าบะมี่นีเอเห็ดนะฮาก็มาโหมกันมาดิดนกันนะก็คือเดือนนี้มีเทอร์ัพท์แล้วนี่ก็ได้เปลี่ยนไปมันกบไทยกบม่ไม่กบไทยกบมนีน แม่นบ่ซองหนึ่งหรือกับหนึ่งหน่อยผัวตัวคอมหัวองค์บอลหนีนกแน่นไปหนีวะเนี่ยพวกหัวลายเล้วก็ตอนนี้เขากัดชิมเมื่อยเนาะพี่น้กเนาะเพราะว่านิ่ำเลยเนาะพี่น้อง กับมะลินน้ำมูสื่อนมูสื่อกับไอกล่องเงียงเนาะวัน่บ่สิ้นกล่องคือปลกห้างเลยพอห้ายังมาเออสบายสบายสบายเนะมากัสื้อผ้ากันเมื่อเมื่อแล้วกน่ที่นัดกันมามาดินยืนไนได้หมดแหละอ่าต้องใช้แสันสันนงเตืาเจลฟ้ามาให้มันกินให้มันอยบักน้อยกินมดินก็บาดตัวนัก2คนขสิงบเลยมากคันสิ้ไปเวียดไปอ่าส่งโปสด ໄປພີ່ນ້ອງຍ່າງເມືອເຮົາເດນາໄປໄມ້ຢູ່ເບື້ອງນີ້ເດພີ່ນ້ອງຢູ່ເບື້ອງນີ້ນາຂອງປິໄມບິນາະຍ່ງປເນນເຫນນບໍດເມືອມການຫິ້ TikTok ກດນ